สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยอยจำโรง
มามามาแม่มามา
ถึงแล้วค่ะ แกงกระเบา
จำลองมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับ
มาหลายครั้งแล้ว
ผมมาหลายแล้วเลย
มากินโต๊ะที่ยายกินตรงนั้นนี่หว่า
ผมสามครั้งเองนะเนี่ยผมมาเนี่ย
มากับขอต้นอ้อมากับจู้ต้าแล้วก็มากับสหายเก่า
ผมมากับสหายเก่าด้วย
สมัยนั้นนะ
มาสมัยนั้น
แล้วก็
เมื่อนานมาแล้ว
เพิ่งมารอบนี้น่ะเนี่ยเนี่ยนานแล้วก็เพิ่งมาเนี้ย
แสดงว่าล่าสุดนี่ก็คือน่าจะเป็นเป็นปีได้ไหม
เนี่ย เออ
ล่าสุดเป็นปีแล้วที่มาโอ้โหนะครับ
เผื่อ
โอเคครับทุกท่านมาเราจะไปกินข้าวเบาอยู่นะครับผม
เราไม่อยากนั่งตัวนี้ก็ไปนั่งที่นู่นก็ได้ไปนั่งเฮีย
ไม่ได้มานานมากเลยนะ
จนเกือบจะปีแล้วเฮียทำไมไม่ไปนั่งอยู่ที่อันเก่าๆนะแม่ฮะเอานั่งนั่ง
นั่งตรงนี้มันจะได้เห็นป้าย
โอ้โหเดี๋ยวเอาก่อนไว้เก็บภาพก่อน
บรรยากาศดีแต่มันแดดมากร้อนจัด
ยายเคยไปนั่งร้านนั้นด้วยนะ
ผมเคยไปนั่งร้านนั้นด้วย
อ่าไปนั่งแล้วก็ลงมานี่ลงมาอันที่เขาเห็ดปลานะเนี่ยเมื่อก่อนเขามาตกปลานะเขามาใส่มอง
เคยมาแบบ
ยายก็ลงมานั่นแล้วก็มามาปลากับเขาอะนู่นละนู่น
จ้า
จักรสีสีเขียวนู่นน่ะเนาะ
อยู่ใส่หมูหันนะคะแกงกระเป๋าจ้า
แล้วก็ไปไหว้
เคยไปนั่งเล่นแถวนู้นไหม
ปลาสอ
ยังนี่ร้านดูพี่น้องฝั่งลาวของเฮาเนาะเห็นไหมเห็นฝั่งลาวบ่คุณอันนี้ยายมาถึงแก่งกระเบาแล้วนะคะเนี่ยแก่งตอนนั้นน่ะเขาก็เอามองมาใส่ปลาเยอะแยะถูก
แม่น้ำโขงนะคะนั่งกินหมูหันโหดนี้พี่น้องรู้สึกว่าน้ำจะเริ่มลด
ฝั่งลาวคิดฮอดผู้บ่าวฝั่งลาวเด้ผู้ลาวฝั่งลาวนี่เขามาเบิ่งช่องยายอยู่บ่นอ
พี่น้องกับฝากใจถาม มาชมบรรยากาศไป
ไปสั่งยังอะบ่เฮียเฮียวิเชียนไปสั่งยังหมอสระอูหมูก็จะไปถ่ายคลิปเอาไปสั่งฮะ
ตำตัวหนึ่ง กุ้งเต้นเนี่ยมันทำเหมือนก้อยกุ้งไหม
โอ้กุ้งดิบนะอันนี้
อันเดียวกันนี่แหละ
ไม่แต่ว่าจะ
กุ้งเต้นมันยังไม่ตายก้อยกุ้งมันตาย
มันก็เลยเต้น
ว่าจะเอาสุกแต่หรอว่า เป็นก้อยกุ้ง
ก้อยก่อนเพื่อมา
อ้าวซุปมันก็ไม่กุ้งเต้นเลย
อืม
ถ้ากุ้งเต้นต้องดิบ เขาเอาแบบดิบ
มันจะเขย่าเลยมั้งน่าจะเขย่าเลย
อ่า
มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะนอกจาก ปลา
เอามาจากจานก็ได้กุ้งเต้นน่ะ มีไหม
จะกินเหรอตอนนี้คนกินนะผมไม่กินนะกุ้งดิบ
กินไหม ตัวน้อยๆนะมันบอก
อ่ะเอามายายอยากกิน
เออ
ผมก็กินเยอะไม่ได้ไงก็เลยไม่กล้าเอา
ก็ไม่เป็นไร
กินได้คำสองคำอะไรเงี้ยมันดิบ
เอามาโลด
นะฮะท่านี้นะครับผมสามสิบบาทครับ
พอแค่นั้น
ข้าวเอาเป็นข้าวเหนียวเนาะ
อ่าข้าวเหนียว
สอง ห้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวห้า อ่าไปเลือกหมูก่อน
ไปเลือกหมูเองเนี่ยไปไปเนี่ยไปเลือกเอาไม่ใช่ว่าไม่เลือกเดี๋ยวไปถ่ายคลิป
ปะ ให้เฮียเลือกละบอกว่าเอาใหม่ๆ บอกว่าเอาใหม่ๆ
ตอนนี้เราจะไป
เอาอันใหม่ๆ
ไปเลือกหมูสามชั้นนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋อเราจะไปเลือกหมูสามชั้นนะครับตอนนี้
อืมไปเลือกหมูสามชั้น
เนี่ยกำลังไปเลือก
เอายายต้องบอกชื่อนะซีรีส์ไส้หมูหัน เดี๋ยว เอฟ ซี โมโห
ปีนี้รับประทานหมูหันสามชั้น
สิริชัย
อ่า เอ๊ะเหมือนค่อยเคยมานี่นะเนาะ เหมือนค่อยเคยมาเนี่ยร้านเนี่ย
ค่ะร้าน
อียังจะเป็นอันเป็นยังผู้กำนันบอก
จ้า
เออใช่ใช่ค่อยจำได้แล้ว เออ ค่อยจำได้แล้ว
เอาประมาณมันมีพันห้า
ใช่ได้จ้ะกำนันน่ะ
อ๋อคุณโอยูจ้าคุณเข้าอำเภอค่ะ
เอาเอากี่ขันพอดีแล้วเนี่ย อ่า ขอขันวันนี้เลย ไม่เอาตัวอุ่น มีพันห้าพันแปดพันสาม
ค่ะเลือกเลย
เอาพันห้าพอดี
อหย่างอะ
มีสามไซส์พันสามพันห้าพันแปด
แล้วแต่เจ้าอารุ
เอารุ่นไหนคะมาหลายคนเหรอคะ
มาหมายถึงว่าบอกเอฟ ซี นะมีอยู่สามไซส์นะครับมีพันสามพันห้าพันแปดนะครับ เอฟ ซี
เลือกเลือกเลยจ้าเดี๋ยวอุ่นให้กรอบๆเอารุ่นไหน
นี่ใหม่
เอาเฮียเลือกไหม
เอาพันห้าใช่ไหม
เออพันห้า
เจ้าภาพ
เจ้าของ
พันห้า
เรื่องเจ้าภาพ
อ่าเอาพันห้า
เจ้าของร้านโอ้ค่อยเลือกบ่เป็นกินเลย
คนที่ คนที่มาบ่อย
ขอที่วันนี้เลย
พันห้าก็สวยค่ะมีเนื้อมีหนัง
เออเอาตัววันนี้
โอเค
สดสด
สดๆอยู่บ่
อ่าสดๆครับเมื่อกี้ยังไม่ตายเลยครับเมื่อกี้เดินมา
อ๋อเหรอ
ปิ้งเลยอันนี้สดๆเลยนะครับ
เนี่ยหมูหันหมูนะหันนะ
หมูหัน หมูหัน
ฟังนะ ได้กินหมูหันแล้วนะ
อ่าอ่า
หัน
อันนี้ลุงแอร์นะครับลุงแอร์ไม่ใช่ลุงทองลุงแอร์
เดี๋ยวอุ่นให้กรอบๆ
จ้า
อีกคนคนที่ผ้ามาผ้ามา
อาจจะสัมภาษณ์ลุงแอร์นะครับ
มีอย่างแน่เจ๊
จ้ะเด้อ
เดี๋ยวอาหาร นะคะ
ไม่ได้เจอกันนานขอทองสักเส้นนะ
โอ้ยของปลอมค่ะ
ว้ายขันสั้นนะฮีอาม่าโลด
อื
แม่ร้านกำนัน
แมน
จริงร้านกำนันค่อยมา
เป็นเป็นกำนันกำนัน
ค่ะ
ฮู้จักแม่
เก่า
ค่ะ
อ๋อยายกับฮูเหรอ
ยังเอาก็ฮู้มากินร้านนี้
ไม่แฟนเป็นกำนัน อันนี้เป็นแม่กำนัน
อันนี้เป็นอันนี้เป็น
อันนี้เป็นแม่กำนัน
แม่กำนัน
ไม่ให้กำนัน
โอ้แม่กำนันนี่อุดมสมบูรณ์เว้ย
ผมเป็นลูกเขยกำนัน
เอา
เฮ้ย
ว้าวพี่ลึก
เดี๋ยวอุ่นให้กรอบๆสับสับเรียงเป็นตัวเลยเนาะสับใส่ถาดเรียงเป็นตัว
อ่า สบายดีอยู่บ่
จ้ะ
ไป
สบายดีอยู่ฝั่งนี้
พี่ลึกเจ้าเนาะ
หมู
เห็น ดาราเด้นี่เนี่ยนี่
เห็
ดารา
คนดัง
น
เนาะเนี่ยนะคนดัง
คนดังครับคนดัง
ดารากกอกนะครับ
เออดารากกอกจ้ะ
แม่นวะ
จ้ะ
เจ้าจำเคยอยู่ติ
โอ้ยเห็นออกข่าวดูอยู่
อ้าวเบิ่งดูดิ
เอ๊ะเนาะมี
บ่ปานสนิทกันร้อยปีแม่
สับเรียงเป็นตัวให้
มีครู
เพื่อน
เพิ่นเด้อ
คุณใจจำลองเพื่อนแล้วนะครับ
จับ สวยๆ
แล้วก็
มันจะได้ถ่ายสวยๆ
จอห์นนี่แอนโทเน่
เดี๋ยวสับเรียงเป็นตัวให้
โอ้โหมาทีไรไม่เจอกำนันสักที
เออเพิ่น เพิ่นเข้าไปอำเภอ
เจอแต่เจ้าเนี่ย
เพิ่นมีประชุมอำเภอ ประชุมอำเภอ
พอดีค่อยได้ได้คลิปน้ำอันนั้นน้ำแม่น้ำโขงมาเนี่ย
อืม
ไปถ่ายอยู่
ฮะ
ชิไปถ่ายคลิปอยู่
ได้นำลดลงหลายเลยนะ
แต่ค่อยเคยมานั่งกินร้านนั่นน่ะ
อืม มีสองฝั่ง
ตอนน้ำน้ำขึ้นเยอะนะท่วมฮอดใส
เออไม่ท่วมถึง
มันไม่ขึ้นมาฮอดพี่บอก
ข้างไม่ไม่ถึงไม่ถึง
ไหวมาจังว่า
ถ้าท่วมแถวนี้มุกดาหารท่วมหมดแล้วตรงนี้มันสูงกว่ามุกดาหาร
เนาะ อ่า
สูงกว่าแถวภาคอีกแถวนี้นะ
แมนโอ
แถว้นี้มันจะเป็น
ย
คล้ายๆภูเขาได้แถวนี้นะ
โฆษณามาเลยเด้อใครอยากมากินหมูหันก็มาร้านนี้
จ้า
เอาพี่แอนไม่เอาขากล้องลงมา
ฮะ
แม่ไม่เอา
ตามตอนแรกเมื่อวานมาเชิญไปล่ำอยู่บ้านลุงพลอยู่บ่
จ้า
ได้รำอยู่
อืมบ่ได้ละ
เนาะ อืม
ค่อยบ่ได้ค่อยไป
บ้านลุงพลน่ะมันเปิดอันนั้นใหม่คนล่ำหลายหลาย
ค่อยบ่ค่อยไปเด้ อยู่บ้านกกอก ยายน่ะ เขาไปพุ่นแล้วเขาย้ายไปพุ่นแล้ว
โอ้ แล้วเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
อืมเขาไม่ได้อยู่นี่แล้ว
เพิ่นย้ายไปอยู่บ้านเพิ่นแล้ว อยู่บ้านพ่อแม่เพิ่นบ่นะโอ้
อืม
เขาไปอยู่วานอน
โอ้
ไกล
เพิ่นอยู่บ้านพ่อแม่แล้วเมื่อนั้นเห็นเพิ่นเปิดเนาะ เดี๋ยวยายก็ไปถ่ายน้ำเพิ่นอยู่พุ่น
บ่
บ่ได้ไปเลยบ่ได้ไปบ่
มันยายบ่มีรถไหม
โอ้ โอ้ไกลกันอยู่บ่
ขายอยู่ได้เป็น ร้อย
อยู่อำเภอวานอนบอกว่าอยู่อำเภอเพียงบอก
ร้อยกว่ากิโล
อยู่วานอน
ไม่ไม่นึกว่าเป็นรอยต่อกันไปไม่ไกลแบบนี้นะนึกว่าเขตคล้ายๆมุกกับนครอย่างนี้นะ
บ่
ไกลอยู่เนาะ
มุกอันนั้น
จากสกล
ออกไปก็ไกล
สกลนคร
เออ
มันติดติดเขตบึงกาฬ
สกลนคร โอ้โซนไปทางบึงกาฬผมเนาะ
ติดเขต
ไกลอยู่บ่ได้ใกล้นึกว่าใกล้
อยู่
อำเภอเพียงบอกคนเก่าอยู่นะ
ไม่ค่ะ อำเภอวานอน
เห็นคนล่ำเป็นร้อยกว่าคนเลยวันนั้น
คำตะกร้า โอ้ยเขาล่ำคือมือแหละยาย
เออเขาก็เจ้า เป็นพญานาคเนาะนะฮะเนาะ
อืมเขาล่ำคือมือเพราะเขา มี อืมพญานาคไปอยู่นำ
นี่แหละความหมายข่อยเข้าใจ
โอเคค่ะ ยายขอจบคลิปแค่นี้ ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยเด้อ
ย้ายไปนู่นเนาะนึกว่าย้าย